สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดือดขึ้นมาอีกเทื่อนึงแล้ว ระหว่างชายแดนไทยเขมรครับ อยู่บริเวณบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้วครับ ทหารเขมรปลุกปั่นพี่น้องประชาชนชาวเขมร ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านทหารไทยอยู่ริมรั้วชายแดนที่มีลวดหนามขึงกั้นไว้ ได้ไม้ได้ โอ้ เอาชาวบ้านมาหลายเด้ครับ ถือไม้ถือค้อน เข้ามาทำลายรั้วลวดหนามแล้วก็ผลักดันครับ ทหารไทยครับ ซึ่งทหารไทยก็ได้ใช้ ได้หยังก็ได้ใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างที่สุดครับ ทหารกล้าก็บ่ยอมหนีหน้าครับของไทย ซี้หน้าซี้ตาออกไป ออกไปครับพี่น้องผม เบิ่งคลิปนี้ครับ นั่นแหละครับพี่น้องผม เหตุการณ์อยู่ทางบ้านหนองจานครับ จังหวัดสระแก้ว บิ๊กเล็กครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการ หยังก็รักษาการ เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ขณะนี้ เคยเว้ามา เมื่อ 2-3 มื้อที่ผ่านมา เข้ามาแต่ว่ากลับได้ไปเป็นวิญญาณว่าซั่น อันนี้เขาเข้ามาแล้วครับ เขากลับไปถึงโตตน และก็ร่างกายพร้อมกับวิญญาณครับ อย่าขู่ครับพี่น้องผม กฎอัยการศึกมีไว้เฮ็ดหยังนะครับ ให้ทหารเป็นใหญ่คือบ่มอบอำนาจ ถ้าเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 เหตุเกิดอยู่แถวแม่ทัพ การควบคุมของแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสิน พาดกลางไปแล้วครับ ป่านนี้หงายหลังแล้วครับ พวกเขมรเขามาก่อความวุ่นวาย แต่ว่านี่มันอยู่สระแก้วครับพี่น้องผม แม่ทัพภาคที่ 1 ปากบ่ออกบอกบ่ได้ครับ มันมีแรงกดดันจากทางใดบ่รู้ครับ บ่ให้สามารถสร้างความรุนแรงแถวนี้ได้ เขมรเฮ็ดได้ แต่ว่าถ้าคนไทยไปนะครับ เจ๊เอ คนเก่ง เคยนำพรรคพวกเข้าไปให้กำลังใจทหาร แล้วก็ต่อต้านชาวเขมรว่าอย่าเข้ามายุ่งในผืนแผ่นดินไทย แต่ว่าถืกทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ้าหน้าที่ รวมทั้งอาจจะรวมถึงระดับจังหวัดนำก็บ่รู้ครับ ไปขอร้องว่าบ่อยากให้ชุมนุม บ่อยากให้เกิดการหยังก็เพิ่นอ้างไปดอกนะ สร้างความยุ่งยากให้กับพวกทหารว่าซั่น ก็เขาไปให้กำลังใจ เขาเอาอาหารผลหมากรากไม้ อาหารการกินไปเสริม ให้กำลังใจทหาร ถ้าคนไทยบอกให้กันถอยครับ แต่ว่าเขมรบอกให้กันลุกครับ นี่คือความอ่อนคออ่อน โอ้ย อ่อน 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 อ่อนครับ ประเทศไทยอ่อนหลาย แบบนี้มันต้องเอากันจอมพลังกับเจ๊เอเป็นแม่ทัพครับนะ แล้วก็ไปลุยตะลุยเลยครับพี่น้องผม ตะลุยหมายถึงบ่ได้ไปรุกรานผู้ใดเด้ แต่ว่าถ้าผู้ใดแหยมเข้ามาในผืนแผ่นดินต้องถืกการต่อต้าน ความเว้าปานถิ่มลงน้ำครับ ปานบ่แม่น ปานบ่แม่นหลุดออกมาจากปากคนระดับบิ๊กๆ นะครับ ว่าถ้าเข้ามารุกรานได้นะ ทำความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทางราชการ ลุกล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย เข้ามาได้ แต่ว่ากลับได้แต่วิญญาณว่าซั่น ผลเป็นจั่งใดครับ เหตุเกิดมื้อเช้านี้ครับ มื้อเช้านี้นะ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสงบหรือบ่นะครับ ก็เลยเอาข่าวมาบอกกันสำหรับพี่น้องป้องปายผู้ใดบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซอง บ่ได้เปิดทีวีเบิ่งข่าว ครูโคกก็ขออนุญาตนำข่าวนี้มา บัดหาพี่น้องไปไฮ่ไปนาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่สำนักงงสำนักงาน เปิดคลิปครูโคกเบิ่งก็พอได้รู้ข่าวสารนี่แหละครับ คือความจำเป็น หวังดีต่อชุมชน อยากให้ได้รับทราบข่าวสารบ้านเมือง โดยที่ท่านบ่ต้องมานั่งจ้องอยู่หน้าโทรทัศน์นะครับ มันเป็นหยังของคนเฮามันเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเด้ครับ แต่ว่าโทรศัพท์มันติดตัว มีโอกาสรับทราบข่าว แม่นสิบ่ได้เบิ่งหน้าอันหล่อๆ ของครูโคกนี่ก็เบิ่งเสียงฟังเอาครับ เบิ่งแนวใดเบิ่งเสียง ฟังเสียงเอาครับ <laughs> ครูโคกก็เว้าลวงนะ นี่ล่ะครับ แม้นสิมีคนเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่เป็นหยังครับ สร้างกันไปเพื่อสังคมและชุมชนครับ นั่นคือชายแดนเขมรเดือดครับนะ บอกหลายเทื่อแล้วครับ ชี้ชัดไปเลย ฟันธงจนธงขาดไปหลายผืนแล้วครับว่า การปะทะเดือดถึงแม้จะสงบ แต่มันจะจบไม่สวยระหว่างไทยกับเขมร มันเป็นแผลเรื้อรังอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคู่คนครับ ยากที่จะฟื้นฟู โผล่สันดานดิบออกมาแล้วครับ ตามยามใด ถ้าประเทศไทยอ่อนแอ เขมรซ้ำเติมครับ ทุกยุคทุกสมัยมาเป็นเกือบพันปีแล้วครับ นี่คือนิสัยของเขมร บ่มีความจงรักภักดี บ่มีความคิดถึงบุญคุณที่เคยซ่อยเหลือยามยากจนนะ นี่คือคนเขมรครับพี่น้องผม เว้ากันบ่รู้เรื่องพวกนี้ มันไกลกันครับ หันมาเบิ่งครับ สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรมันเดือด บ่เข้าอกเข้าใจกันง่ายดอก ตลอดไปตลอดปีตลอดชาติครับพี่น้องผม ไม่มีหนทางกลับคืนมาแล้วล่ะ แม้นว่าสิเปลี่ยนรัฐบาลใดก็ตาม แต่ว่าตรงกันข้ามครับ มีประเทศบ้านพี่เมืองน้อง เพื่อนพ้องน้องกัน อ้ายกัน สัมพันธมิตรที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าลัทธิการปกครองสิบ่คือกันก็ตาม แต่ว่าในความโยงใย ความสัมพันธไมตรีระหว่างรัฐบาลก็ยังเป็นไปในรูปแบบที่ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเคนี่หมายถึง บ่แม่นโอเคแม่ใหญ่สอนเด้ โอเคนี่หมายถึงว่าตกลงหรือมันโอเคนะ คือมันใช้ได้เลยล่ะนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวครับ สำหรับผู้ที่บ่มักนิยมชมชอบข่าวเกี่ยวกับการปะทะความรุนแรงเหล่านี้นะครับ ก็หันไปเบิ่งความงามทางธรรมชาติ สปป.ลาวครับพี่น้องผม มื้อนี้ครูโคกมีนางเอกประจำช่องครูโคกเข้ามาคือเก่าครับพี่น้องผม ต่อไปนี้ที่ถือว่าเป็นนางเอกประจำช่องแล้วครับ ยืมคลิปของลุงใหญ่มา นี่แหละครับ น้องไพร่ของครูโคก นะ ย่างอ่อนแอนอ่อนแอนไปนี่ครับ ใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปเลย คือจั่งเพิ่นจ่อยนี่ครับ หุ่นดีอยู่ <laughs> น้องไผ่ครูโคกก็ได้ อยู่ สปป. ลาวครับพี่น้องผม เพิ่นไปหาตึ เพิ่นไปหาหยังเกาะ ยามตงยามลียามไซ <laughs> ได้บักหอยมา กุ้งซิวก็มีครับ ปลาก็มี กินจนเปิดจนนาย ไผสิไปเยี่ยมไปยามช่วงนี้ก็ไปเด้อครับ บ่อึดอาหารการกิน เฮ็ดให้กินดอก เต็มตู้เย็นอยู่ว่าซั่น เน่าอยู่ว่าซั่น แจกพี่แจกน้องก็บ่เบิด นั่นคือธรรมชาติที่สร้างสรรค์สวรรค์เมืองลาวอยู่ครับนะ ที่ยังบ่ถูกทำลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ก็คือพวกสารเคมี ยาฆ่าหญ้า สารที่เป็นพิษต่อร่างกายสัตว์และมนุษย์นะครับ ยังบ่มีแพร่หลายครับ ยังคงความเป็นธรรมชาติสวยงามอร่ามตาอยู่คือเก่าครับพี่น้องผม สำหรับน้องชายครูโคกลุงใหญ่นะครับ ก็ไปยามลีคือเก่าครับ ลีอยากเซ่แล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าน้ำมันหลายครับ น้ำมันหลาย ฝนตกบ่าใดก็ไปตกแต่อยู่ลาวครับ บ่เข้ามาในไทย โอ้ย จะเป็นบุญวาสนาหยังลาวก็มาได้รับผลจากธรรมชาติดีแท้ว่านี่ดอก <laughs> พืชพันธุ์ธัญญาหาร ปูปลานาน้ำนะ งอกงามขึ้นมา อาหารการกินบ่อึดบ่อยาก คลิปหนึ่งเห็นลุงใหญ่ถ่ายอยู่ว่า ป้าใหญ่หรือลุงใหญ่นั่นล่ะ เพิ่นถ่ายว่าเพิ่นไปซื้อหวยลาว มีคนมาขายหวยลาว <laughs> เลยถามคนขายหวยลาวว่าไปเฮ็ดหยังล่ะว่า เอามื้อใดได้ขายหวยลาวก็มาขาย ออกจากขายหวยลาวแล้วไปขุดจิหล่อว่าซั่น เพิ่นว่า บ้านผมเอิ้นจิโปมครับ ตัวบักใหญ่ตัวสีน้ำตาลนั่นแหละครับ แซ่บแซ่บมาคั่วนะครับ พี่น้องผม ทอดก็ได้ครับ ป่นก็ได้เด้ครับนั่น บ่ธรรมดา ตำป่นก็ได้นะครับ มันแซ่บๆ ครับพี่น้องผม มีบ่อึดบ่อยาก นั่นคือความสวยสดงดงามของ สปป. ลาว ซึ่งชาวไทยเข้าไปได้ครับ ถ้าผู้ใดบ่มีเงินไปเที่ยวอเมริกา ฝรั่งเศส หรือไปอิสราเอล ไปเบิ่งเขารบราฆ่าฟันกันอยู่พุ้น บ่มีเงินสิไปอังกฤษ เยอรมัน นอร์เวย์ บ่มีสิไป ไปลาวครับนะ ธรรมชาติมันดีนะ คันไผไปบ่ฮู้จักพี่จักน้องก็ติดต่อไปทางช่องลุงใหญ่เด้อครับ เพิ่นเป็นกันเองทุกคู่คนนะครับ บ่ได้ถือสาหาความ สำหรับแฟนเพจหรือสำหรับ FC ประจำช่องลุงใหญ่นั่น ผู้ใดโทรไปบ่หา ผู้ใดโทรไปหาแล้วบ่ติด เพิ่นบ่ได้รับก็แสดงว่าเพิ่นไปยามลีนะครับ เพิ่นไปเก็บบักหอย เพิ่นไปเอากุ้งนะ เก็บกุ้งเก็บซิวไปซะละ นี่คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆ สมัยบ้านเฮาสมัยเก่า ยังทำมาหากินกันแบบนี้นะครับ อยากให้มันหวนคืนได้ แต่ว่าเป็นไปบ่ได้ ประเทศไทยนวัตกรรมเทคโนโลยีมันหลายครับ คนก็ขี้คร้านขึ้นครับ คันสิไปให้ดำนาคือเก่า คือแม่น้องเชอรินนี่ หรือรัศมีนี่ครับ ย้านบ่ดำอยู่ครับพี่น้องผม หว่านเอาก็ยังว่า เอ้า ก่อนสิหว่านก็ใส่ยาฆ่าหญ้า ฆ่าหญ้าให้ตายซะก่อน จากนั้นก็ไถพรวน ไถแล้วก็หว่านข้าวปั่นเข้ามาครับ เมื่อมันเกิดขึ้นมามีหญ้า ใส่ยาฆ่าหญ้าตำเข้าไปอีกครับ โอ้ย ปูปลานาน้ำบ่เหลือละครับพี่น้องผม บ่มีฮอดจิโปมก็ยังว่า นี่คือประเทศไทยปัจจุบันนี่ครับ ตั๊กแตนแล่นหาเอาไป 3 กิโลก็บ่พอ 10 กิโลก็บ่พอตัวหนึ่งครับ นี่คือมันทำลายธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง นี่คือประเทศไทยครับ แต่ว่าใน สปป. ลาวก็ยังมีอยู่ ลุงใหญ่ก็บ่ไปหาไต่ตั๊กแตน เพิ่นเอิ้นก๋านเด้อครับ ไปหาก๋านตั๊กแตนตอนกลางคืน มาโชว์แหน่เป็นหยังลุงใหญ่ <laughs> คันว่ามันหลาย คั่ว น้องซิมมี่ น้องคิมก็สิกินอยู่บ่บุนี่ มันของแห้งครับ แต่ว่าประเทศไทยราคาแพงเด้อครับ นี่ครับพี่น้องผม ป้าใหญ่กำลังสิเก็บเอากุ้งเอาหอยเพิ่นไปยามลีอยู่ครับ แต่ว่ากุ้งฝอยเป็นตาออนซอนครับ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ เก็บก็บ่ทัน เทออกมาแล้ว คำว่าเทนี่ภาษาลาวเอิ้นว่าถอกเด้ครับ คำว่าถอกนี่ในภาษาลาว อย่ามาว่า หยังก็คนไทยอย่าไปเว้าใส่กันเด้อล่ะครับ อย่าไปเว้านำกันเด้อครับ มันเป็นคำบ่สุภาพนะ แต่ว่า สปป. ลาวเขาเจ้าหมายถึงการเทนะครับ การเทของออกมานี่ จากภาชนะอื่นๆ นี่เขาเอิ้นว่าการถอกนะ ไม่ใช่การเท ประเทศไทยเอิ้นเทครับ เพิ่นเทออกมาจากไอ้หยังก็ไอ้ตาข่ายเขียวนั่นนะ บ้านอีสานเอิ้นแยง <laughs> เขียว โอ้ย กุ้งมันมีแต่ ถ้ามันอยู่ในประเทศไทยเก็บมาเนี่ยบ่ครับ แต่ละเช้าได้เงินหลายเติบอยู่ครับ เป็น 200 300 บาทพุ้นละนะครับ บ่ธรรมดาครับ แต่ละเช้าก็เดี๋ยวมา แต่ว่าอยู่ สปป. ลาวบ่มีหม่องขาย ผู้ใดก็มีแต่ได้ มีแต่สิเอาไปปันหมู่กินซื่อๆ ว่าซั่น เสียดายครับพี่น้องผม เอ้า นี่แหละคือความงามต่างทางธรรมชาติ เปรียบเทียบระหว่างชายแดนไทยเขมร และก็ชายแดนไทยลาวครับนะพี่น้องผม ส่วนทางการเมืองครับพี่น้อง หลังจากที่พรรคประชาชนตัดสินใจนะ สิสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย เสนอท่านอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ คาดว่าสิเสนอญัตตินี้เข้าสู่สภา แล้วก็จะมีการโหวตเลือกนายกคนใหม่ในวันที่ 5 ครับ คือวันศุกร์มื้ออื่นนี่แหละครับ ให้เป็นไปตามนั้น ทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ผู้สูญเสียอำนาจไปแล้วนะ ต้องการที่แก้เกมคืนในวันที่ 2 นะครับ ภูมิธรรม เวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีนะ รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งตามจริงมันเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ถวายฎีกานะ เพื่อที่ให้ส่ง วินิจฉัย มีพระราชกฤษฎีกายุบสภา แต่ว่าองคมนตรีส่งเรื่องการยุบสภากลับมาครับ ว่าบ่ถูกขั้นตอน บ่เป็นไปตามระเบียบวิธีการและกฎหมายที่กำหนดนะครับ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยกินแห้วครับ เดี๋ยวนี้ คาดว่าถ้าไปถึงเวลาไปถึงวันพรุ่งนี้ครับ เพื่อมื้ออื่น สภาก็คือสิมีการโหวตนายกคนใหม่ล่ะครับ คือสิเป็นท่านอนุทิน ชาญวีรกูล บ่พอครับ เพื่อไทยยังแก้เกมตื่มเข้าไปอีก ประกาศว่าถ้าพรรคประชาชนต้องการที่ให้มีการยุบสภา ให้มีการเลือกตั้งใหม่ บ่ยาก ให้เสนอชัยเกษม นิติสิรินะครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายก เมื่อได้เป็นนายกแล้ว กราบบังคมทูลแล้ว ก็สิทำการยุบสภาทันที จั่งสิมีอำนาจเต็ม ว่าซั่นเพิ่นว่า ทันทีเลย ไม่ต้องรอ 4 เดือน นี่แหละครับ มีการแก้เกมกันไปมาระหว่างพรรคใหญ่ภูมิใจไทย และกะเพื่อไทย เพื่อที่แย่งเอาพรรคประชาชน ซึ่งมีเสียงเป็นจำนวนหลายกว่าหมู่ที่สุด 143 เสียงพุ้นเด้ครับ บ่ธรรมดานะ ถ้าพรรคประชาชนโอนเอนไปทางไหน ทางนั้นได้เป็นนายกครับนะ พี่น้องผม นี่คือสถานการณ์บ้านเมือง สำหรับวันนี้เว้าหลายใหญ่ห่างมาหลายสิบ 34 นาทีแล้ว ก็ขออนุญาตบาดคำพบพี่พบน้องส่ำนี้แหละครับ เอาทั้งความดุเดือดทางการเมือง การต่างประเทศ และความงามต่างประเทศ มาให้พี่ให้น้องได้รับชม สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ครูโคกแน่ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม